สวัสดีชาว Bus Simulator ทุกท่านนะครับผม วันนี้เราจะมาเจอกับการ <laughs> เจอกันกับเกม Fernbus Simulator นะฮะ วันนี้เราจะมาเปลี่ยนบรรยากาศนะคะ เป็นเกม on PC นะ เนื่องจากว่าแอดมินมาอยู่บ้านนานนะฮะ ไม่มีคอมพิวเตอร์ PC ตอนนี้เรากลับมาใช้งานคอมพิวเตอร์นะฮะ เดี๋ยวเราลองสลับมาเล่นเกมบน PC กันนะฮะ เดี๋ยวนี้แอดมินจะพาไปขับรถเล่นนะฮะ ตอนนี้เราเข้ามาที่ไหนก็ไม่รู้ เดี๋ยวเราจะทำการไปรับผู้โดยสารก่อนนะครับผม ก็แอดมินนะฮะมา จอดรถพัก ที่ริมทางนะ ก็จะเป็น นี่คือบรรยากาศ เห็นไง รถเยอะไหมล่ะ ในเกมรถยังเยอะเลย <laughs> เดี๋ยวจะพาเนี่ยฮะเนี่ยใต้ต้นไม้ เดี๋ยวถึงคิวจะไปรับผู้โดยสารนะครับ เดี๋ยวจะทำการขับรถไปรับผู้โดยสารตามจุดต่างๆนะครับผม เดี๋ยวขอถอยรถกันนะ ไปเจอกันได้เลยจ้า ตอนนี้เราก็มาถึงจุดรับผู้โดยสารเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวขอไปเช็คตั๋วผู้โดยสารก่อน <laughs> นี่คือรถของเรานะฮะ ฟิกบัส เจ๊คนนี้ไม่มีตั๋ว
Mahlzeit. Könnte ich bitte ein Ticket bei
เดี๋ยวขอ login แอปแป๊บนึงนะฮะ ไป อะไรเนี่ย Waxburg เหรอ <laughs> เดี๋ยวขายตั๋วแป๊บนึง เดี๋ยวหาก่อนตัว W น่าอยู่ข้างล่างนะ W โอเค เช็คนะ โอเค ตัวเรียบร้อยแล้วเจ๊ ขอบคุณมากครับ ผู้โดยสารท่านต่อไป <laughs> ฮ้อนบ่เจ๊ อากาศร้อนเนาะ
Ticket, bitte schön.
โอเคนะ
Ciao.
Thank you หลายฮะ เจ๊แฝดปะเนี่ย เอาพี่คนนี้ก่อนละกัน
Tag. Fahren Sie in meine Richtung? Ciao.
ไปที่เดียวกันนะ พี่ครับ พี่ชาย
Grüezi. Bin ich hier richtig? Danke.
โอเคครับ พี่สาวเดี๋ยวให้ตามน้องไปเมื่อกี้นะ
Ticket, bitteschön.
โอเคฮะ <laughs> แกล้ง ไปตามกันไป โอ้ยแฝดสามปะเนี่ย เจออีกแล้ว
Hallo? Könnte ich bitte ein Ticket bei Ihnen?
<laughs> วักสเปอร์สนะคะ โอเค อ่านถูกหรือเปล่า ไม่เก่งภาษาอังกฤษด้วยนะ ขายตั๋ว
Danke sehr.
โอเค
Hallo, ist das gültig?
เช็คตั๋วนะฮะโอเคถูกต้องนะ
Vielen Dank.
อ้าวพี่ไปไหนครับเนี่ย โอเคครับตั๋วถูกนะโอ้ย่าร้อนว่ะย่าคุณย่าเดี๋ยวผมเช็คตั๋วให้แล้วกัน
Mahlzeit. Danke sehr.
โอเคขึ้นรถได้เลยครับอากาศเย็น
Mein Ticket. Cool.
ๆอ่ะเดี๋ยวให้เจ๊แกไปด้วยดีกว่า
Guten Tag.
อากาศร้อนนะฮะรีบขึ้นรถนะฮะ โอ้โหพี่สุดยอดพี่ไม่กลัวแขนดำเหรอ ครับ
Ich hoffe, ich bin hier richtig. Cool.
อุ๊ย เอาเหลือเจ๊แฝดสาม เดี๋ยวผมให้ไปนั่งกับพี่น้องนะฮะ
Bitte schön.
โอเคฮะไปนั่งได้เลย โอเคตอนนี้ผู้โดยสารครบแล้วท้องฟ้าก็ดูแจ่มใสดี เดี๋ยวปิดอันนี้กัน เดี๋ยวของลูกค้าหายผู้โดยสารหายนะฮะ ปาก เรียบร้อยละ เดี๋ยวขอเช็คผู้โดยสารก่อนตรงที่นั่ง อันนี้ปิดนะปิดไม่ได้เหรอ อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไร ปิดไม่ได้ <laughs> กด โอเค ผู้โดยสารทำไมมันล่อยหลออย่างนี้ ไม่ค่อยมีใครมานั่งเลยนะเนี่ยรถบัสน่ะ ตั๋วขายได้น้อยมาก โอเคงั้นเดี๋ยวเราจะออกเดินทางแล้วนะ โอเค นะ <laughs> นั่งแบบเหงาๆนะไม่มีผู้ช่วยเลย เดี๋ยวไปละ นี่คือบรรยากาศรอบข้างนะฮะ นี่ก็เป็นภายในตัวรถนะ เนี่ย ใครโทรมาครับ <laughs> โทรมาทำไมครับใครโทรมาครับ <laughs> รู้เลยร้องเพลงนี้รู้อายุเลยนะ ไม่ได้ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปซ้ายนะ นี่มัน รถในตัวเมืองมันก็จะเยอะประมาณนี้แหละ อันนี้ถือว่ายังน้อยนะ ปกติมันจะเยอะกว่านี้นะ ฟิลแบบว่าขับรถเล่น ไอ้ไฟเขียวแล้ว คิดว่าเราจะทันไหม ทันแหละเนาะ ไม่เหมือนไฟ <laughs> จุจุจุไม่เหมือนไฟแดงที่นี่หรอก ไฟแดงที่นี่นะ นานมาก แต่ไฟเขียวแป๊บเดียว ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไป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  อุ้ยหมอกเยอะจังหมอกหรือเปล่า หมอกหรือเปล่า อ้าว ฝ่าไฟแดง <laughs> ดูผิดเมื่อกี้มันเขียวเขียวเลี้ยวซ้าย <laughs> ว้ายฉันโดนใบเตือนละหนึ่งส่งกลับบ้านแล้วมั้งเนี่ย อุ้ยเบรก เบรกจะโอ้ยหักอีกนิดนึง ขอเข้าเลนนี้แล้วกันเพราะว่ามันตรงนะอันนี้เป็นฝั่งเลี้ยวซ้าย อ่ะ <laughs> ลงโทษทีลืม เอ๊ะมันสลับไอ้นี่ตรงไหนนะ อ๋อใครบีบแต่โอ้เหยียบคันเร่งไวเลย ใครบีบแต่ฮะ นี่คือภายนอกตัวรถนะฮะต้องกดเลขหนึ่งนี่เอง เอาเขียวแล้ว โอ้ยออกไปแป๊บเดียวเอง โอเคเราจะวิ่งเลนซ้ายนะไม่ใช่เลนซ้ายเส้นนอก โอเคมีปั๊มน้ำมันด้วยนะแต่เราไม่เติมฮะ ตอนนี้นะครับเรากำลังเดินทางต้นทางนะครับจากดาร์มสตัดนะครับไปเวิร์กเบิร์กนะฮะ อ่านยากจังเลยอะ <laughs> เวิร์กเบิร์กเวิร์กเบิร์กเวิร์กเวิร์กเวิร์กเบิร์กนะ ไม่เคยได้ยินอะ แต่ว่าอันนี้น่าจะไป เป็นประเทศเยอรมันนะ ก็ วิวสวยๆแบบนี้ อันนี้เราอยู่บนภูเขาใช่ไหม แล้วเราจะทำการเลี้ยวซ้ายไฟเขียวนี้เราก็เหยียบเลยสิครับ70 กิโลเมตรต่อชั่วโมงไม่มีอยู่จริง 80 แล้วฮะตอนนี้ต้องเป็น80วันนี้ไม่ได้พ่วงกับพวงมาลัยนะครับใช้เป็นตัว controller ที่เป็นจอย ครับใช้จอยบังคับ ก็จะเหยียบแบบเหยียบสุดๆไปเลย นี่ ซิ่งว่ะแต่ <laughs> เบรกไม่ทันขึ้นมานะถ้าเบรกไม่ทันขึ้นมานะ ผู้โดยสารว่าอะไรนะเนี่ย เอาแล้ว ไงโดนจับความเร็ว
Hast du den Blitzer gesehen?
<laughs> โดนส่งไปละอ่ะใบที่สอง ใบที่สองนะฮะความเร็วเกินแล้วก็ใบแรกจะเป็นฝ่าไฟแดง <laughs> ครบเลยครบเลยโดนยึดใบขับขี่แน่ๆนะฮะ เดี๋ยวโดนยึดใบเซอร์นะ ใบเซอร์ในเกมนะ จริงๆมันไม่ได้ยึดหรอกเราพูดไปงั้นแหละ <laughs> โอเค โอ้ยสวยนะมีเสียงนกด้วย นะ เสียงกบด้วยปะเมื่อกี้ มีแท็กซี่ข้างๆด้วยนะ เสียงหมา <laughs> เสียงน้อนหมาร้อง <coughs> เสียงเหียบ เสียงน้อนหมาร้องนะเมื่อกี้แท็กซี่ไปไหนครับเนี่ยขับไกลมากเลย เขาเหมากี่บาทครับเนี่ยมานั่งรถบัสกับผมไหมครับ <laughs> อุ๊ย อุ๊ย โขกไมค์ไปทีนึงดังปะไม่รู้ ทำไมรถตำรวจเยอะจัง พี่ตำรวจเขาไปไหนกันนะครับเนี่ยแอบไปตั้งด่านข้างหน้าปะเนี่ย มารอจับหรือเปล่า <laughs> ไปรอดักตั้งด่านรอหรือเปล่าเนี่ย นะถนนสี่เลน เมื่อกี้เกือบทะลุออกโลกละ อุ้ยเกือบชน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยว ปรับเข้ามาเหมือนเดิมดีกว่า เดี๋ยวรถชนนะฮะ เนี่ยมีร่องรอยการปะซ่อมแซมถนนด้วยนะ ชอบความสมจริงมาก แต่ว่า เวลาเปิดเนี่ยเหมือน <laughs> คอมจะระเบิด <laughs> เสียงพัดลมแบบฟูฟูฟูนะ ฝนไม่ตกนะเนี่ยครึ้มเฉยๆปะเนี่ย มันจะมีโหมดแบบว่าฝนตกด้วยนะ ชอบตอนฝนตกมาก แต่ว่าเราเล่นฝนตกบ่อยแล้ว เดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็นบรรยากาศแบบปกติบ้าง โอ้ยรถตู้ยาวอ่ะ จริงๆซื้อมอสมาแต่มันลงไม่เป็น อุตส่าห์ซื้อมา <laughs> มันบอกว่าอะไรนะ ต้องมีตัวเกมหลักก่อน นี่ไงตัวเกมหลัก แต่ว่าทำไมมันลงมอสไม่ได้ก็ไม่รู้ ใครมีวิธีบอกผมได้นะคะผม <laughs> บอกแอดมินได้เด้อ ลงไม่ได้แม้ซื้อมาเกอร์เฉยๆ เกินกี่วันแล้วก็ไม่รู้คืนตังก็ไม่ได้แล้ว ซื้อมาหลายเดือนแล้วนะเนี่ย สวยจังเลย อยากไปขับรถเล่นแบบนี้บ้าง แต่ขับรถไม่เป็นนะคะ <laughs> ในชีวิตจริงขับรถไม่เป็นนะ ขับได้แต่มอเตอร์ไซค์ แต่ว่าชอบเล่นเกมขับรถนะ พอ รถยนต์จริงๆคือขับได้แต่เดินหน้านะครับ ถอยหลังไม่เป็น <laughs> ได้แต่ไปข้างหน้าได้อย่างเดียวเลย ต้องวกหาที่อื่นเอานะ ตอนซ้อมอ่ะ ตอนเรียนขับรถกลับที่บ้านใช่ไหม เรียนขับรถกลับที่บ้านก็ขับได้แต่ข้างหน้า ก็ถอยยังไม่ได้ เดี๋ยวว่าจะไปเรียนขับรถจริงจังแล้ว <laughs> แต่ตอนนี้ขับไปในเกมก่อนละกัน ก็ตอนนี้เราก็ขับไปเรื่อยๆนะ จนกว่าจะถึงจุดหมายปลายทาง นะ แปลงนาเขากำลังเตรียมทำอะไรอยู่หรือเปล่า ปลูกข้าวโพดหรือเปล่าครับ เสียงรถอย่างได้ แหมมีคนโทรมาอีกแล้วครับ ใครโทรมาครับ <laughs> เอาอีกแล้ว ยุ่งอะไรกับผู้โดยสารเนาะ ใครจะโทรมากันแล้วแต่ผู้โดยสารใช่ไหม <laughs> เฮ้ย เราก็มีหน้าที่ขับรถไปส่งผู้โดยสารแล้วก็ขับไป เปล่าหรอก เครื่องโทรศัพท์ของ พี่โชเฟอร์นะฮะ ก็เงียบเกินไป โอเค <laughs> ไอฮอกแอก
Klemmt das Gaspedal oder warum rast der so?
อ๋อขับรถเร็วเหรอขอโทษทีฮะ <laughs> อุ้ยอุ้ยเบรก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  ผู้โดยสารบอกอันนี้ละ ขับรถเร็วนะ เดี๋ยวกลัวผู้โดยสารไปถึงไม่ทันไง อะไรเร่งให้ ดูดิ นี่ขับรถท่าไหนไม่เห็นตัวเองแหละก็น่าจะตีลังกา เหลือแต่แขนลงมาสินะขับรถน่ะ ไม่เห็นขาตัวเองเลย <laughs> เอาขาไว้บนข้างบนรถนะฮะตรงอะไร เขาเรียกว่าอะไรเพดานรถ <laughs> แล้วเอาแต่แขนลงมาใช่ปะ เอาละไปเรื่อยแล้วตอนนี้ ไปเรื่อยแล้ว โอเคเราน่าจะใกล้ถึงจุดหมายปลายทางแล้วนะฮะ เดี๋ยวขอ มีรถไฟด้านบนนะ รถไฟหรือเปล่าว่าตาไม่ดี <laughs> อะไรอ่ะ ทำไมจอแมปมันกระพริบกระพริบอย่างนั้นนะ หรือมันจะพังแล้ว ขอดูหน่อยข้างๆฮะ แม่สาวน้อยอยู่ด้านข้าง ไปกันคนละทางด้วยของฉันไปทางซ้าย อุตส่าห์ชมใช่ไหมไฟแดงนานเลยทีเดียว โอ้โหนานอะ นี่แหละ เห็นไหมข้างหน้าติดกันเลยอะไปไม่พ้นสินะ โอเคเราไปซ้ายเราไปได้ โอ้โหโล่งมากมาทางซ้ายสิจ๊ะ <laughs> เริ่มมาทางซ้ายสิจ๊ะทางนู้นติดก็ ค่อยไปหาซอยหน้าออกเอา โอเค เราต้องมาให้ถูกเลนนะเราเป็นเลนทางตรง จะเลี้ยวใช่ไหมเราขอเข้าซ้ายก่อนแล้วกัน โอเค เตรียมนะเราต้องอยู่ให้ถูกเลน <laughs> เขาบอกห้ามจี้ตูดไงเดี๋ยวเราค่อยๆขยับเข้าไปกันแล้วกันโอเค เอาถอยเสยถอยเสยว่าสั้น อุ้ยโชคดีมากเขียวไวไปละบาย โอเค โอ้ย นี่มันอิดตัวหนอนปะฮะ ถึงแล้วผู้โดยสาร เดี๋ยวผมจะทำการจอดนะ ส่งผู้โดยสารที่ Work Work Workberg <laughs> อ่านยากอะ Workberg โอเคฮะ โอเค ขอขอบคุณที่ใช้บริการรถบัสของเราครับ ฟิกบัส จอดแป๊บหนึ่งนะ อ้าว ลงไปกันไปตอนไหนอะรีบเหรอ <laughs> รีบกันใช่ไหม เขาลงไปตั้งแต่เรายังไม่จอดรถนะ โอเค เดี๋ยวผมขอเช็คสัมภาระผู้โดยสารก่อนว่า มีลืมของมีลืมอะไรไว้หรือเปล่า เพดานไม่มีใครวางหรอกเนาะ <laughs> โอเคนะ ไม่มีอะไรหล่นนะ โอเค โอเค มีใครแอบทำแบงค์เทาหล่นหรือเปล่า แอบเก็บไว้ ครบแล้ว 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 ขอบคุณมากๆเลยครับ ที่เลือกใช้รถของเรานะฮะ เดี๋ยวโอกาสหน้าเรามารอ เราไปกันใหม่นะ เอารถติดเหรอ เอา อ๋อ ตูดมันเชิดออกมา โหเอ้ย โอเค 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 เดี๋ยวผมขอจบคลิปทิ้งเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะฮะ เดี๋ยว <laughs> ออกก่อน โอเค เดี๋ยวรอบหน้าจะพาไปขับรถอีกนะฮะ ไว้เจอกันใหม่นะ แล้วเจอกันจ้า